เอาป่ะพี่สองใบบาท เอาป่ะ เอาป่ะ เอามาบาทหนึ่งสองใบ มีโควต้าแค่สองใบพอ บาทเดียวจ่ายตังค์ก่อนดิเวลาซื้อของอ่ะ ซื้อเปล่าสองใบบาท
เดือนไหน
เนี่ยเดือนเนี้ยสองใบบาทเอาเปล่า
หวยปลอมโดนจับนะ
อันนี้ขายใบกี่บาท เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งเด็ด เดี๋ยวผมแจ้งความนะขโมยเอา
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
สวัสดีครับผมแจ็คแปปโฮนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะเอาเอ่อลอตเตอรี่นะครับผมมาแปะรถโทมัสนะครับก็คือเป็นรถไฟฟ้านะครับผมแบบว่าตัวใหม่รุ่นใหม่ของประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยครับข้อดีก็คือมันเป็นสปอนเซอร์ผมนะครับผมก็เลยต้องมารีวิวว่าอ้าวกูจะตื่นเต้นทำไมวะเนี่ยคือจริงๆแล้วคอนเทนต์หนึ่งบาทอะคือแบบมันไม่มีใครที่จะก๊อปผมได้หรอกผมพูดตรงเลยเพราะว่าผมมันทำมาแล้วไงคือแบบถ้าคนก๊อปผมยังไงมันก็คือก๊อปอยู่ดีอะของแท้มันก็คือแจ็คแปปโฮอะครับเอาสองใบบาทเนี้ยนะ
สองใบบาทสามใบสิบบาท
เออเอาสักเอาสักเออเอาสักสองใบบาทสามใบสิบบาทดีกว่าเราลองดูว่าคนจะซื้อไหมแต่เราไปหาซื้อลอตเตอรี่ก่อนแล้วก็ไปหาคนส้นตีนคนขายว่าจะเป็นยังไงเราจะโดนส้นตีนหรือเปล่าไป แมทแมทแมท แมทลุงผมเท่ไหมลุงผมเท่ปะลุงขายใบอะไรอ่ะ
สวยชุดสองใบสองร้อยครับ
มีใบแปดสิบมา
ไม่มีผมไม่มีโควต้า
ไม่มีโควต้าใบแปดสิบ
ต้องในตลาดมี
ในตลาดใบแปดสิบเหรอแมทแมท แต่ลุงใบแปดสิบไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเลยผมไม่ไปซื้อมามันก็เจ็ดสิบเก้า
ไอ้หมดหมดนี่กี่บาทอ่ะผมถามไม่เฉยผมไม่ยังไม่มีตังค์เอาหรอก
ไม่เป็นไร
แม แม ลุงมีกี่ใบอ่ะ
อันนี้ชุดสองใบครับ
หมายถึงใบกระท่อมมีไหมไม่มีไม่มีเลยเอามาหมื่นหนึ่ง
ฮะ
หมื่นหนึ่งกี่ใบ
หมื่นหนึ่งมันเยอะ
หมื่นหนึ่งร้อยใบใช่ไหมก็ใบละร้อยลุงหยิบให้ผมเลยร้อยใบ
เอาเอาตัวไหนเลือกเอาเลย
ตัวไหนดีนะลุงเด็ดเลยผมให้เวลาลุงเด็ดห้ามห้ามขาดนะแม่ ป้าแข่งกับผมเปล่า
แข่งไง
อ่าเห็นนะ เห็นไหม
ตลกกันเรื่อยเลย
ดูนะแมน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  ครบนะลุงนะ
ครบครับครบครับ
ชัวร์นะ
ตัว
หนึ่งร้อยใบนะ
ครับ
ได้แค่นี้เองเหรอหมื่นหนึ่ง
ครับขอบคุณมากครับขอโชคดี
one two three กูได้มาแล้วครับลอตเตอรี่ครับแต่กูแบบอยากโดนส้นตีนลุงแต่ลุงไม่กล้าทำอะไรกูครับธรรมดากูรุ่นใหญ่ครับเดี๋ยวเราจะเอาลอตเตอรี่ทั้งหมดเนี่ยครับผมที่กระจายอยู่ตามพื้นเนี่ยเราจะมาแปะรถเหมือนเดิมเลยโอเคเดี๋ยวเราไปแปะลอตเตอรี่กันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงแล้วจะเท่แค่ไหนใช้เวลาไวขนาดไหน Let's go โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ติดลอตเตอรี่ใส่รถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้กำลังไล่เก็บรายละเอียด
คุมลูกน้องอยู่ดูด้วย
ไม่มึงมาจากช่องอะไรตัวดิแนะนำ
จังก่อน
อันนี้คือตากล้องแนะนำตัวดิมือตัดต่อ
อ่ะมวยกูเปล่า
เฮ้ยมึงเซ็นเซอร์ด้วยนะ มึงไม่ต้องไปเถียงนะใครได้ดูก่อนเม้นก่อนไอ้นี่นะครับคนแรกไอ้เจ
อ่ะรถไฟฟ้าวันนี้คือเป็นรถไฟฟ้าที่มีความเออความรุนแรง
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
อันนั้นมัน อี พี ที่แล้ว
อ๋อไม่ใช่เหรออ๋อไม่ใช่เนาะ
อันนี้คือมึงแนะนำตัวแบบปกติ
อ๋อปกติ
เออ
ผมเจครับผมจากช่องจืดจางนะครับผมแค่นี้แหละพอละ
เออโอ้ยสัตว์ฝากช่องเลยนะไอ้เหี้ย
ฝากเลยฝากเลย
โอเคก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าการขับรถไปขายลอตเตอรี่สองใบบาทกับสามใบสิบบาทเขาจะซื้ออะไร let's go เอาป่ะพี่
เพิ่งเสี้ยววินาทีจะปิดไปเลย
สองใบบาท ของแท้ล่ะสองใบบาทไม่เอาเหรอเฮ้ยขายถูกถูกไม่เอาได้ไงอ่ะพี่ไม่อยากถูกรางวัลที่หนึ่งเหรอ
ซื้อไปแล้ว
ใช่เหรอสองใบบาทเองนะสามใบสิบบาท ไม่เอาไง โอ้โหพี่พลาดแล้วล่ะรางวัลที่หนึ่งอ่ะแม่แม่ แม่ เอาป่ะพี่สองใบบาท เอาป่ะ เอาป่ะเอามาบาทหนึ่งสองใบมีโควต้าแค่สองใบพอบาทเดียวจ่ายตังค์ก่อนดิเวลาซื้อของอ่ะ สองใบสองใบเอาป่ะพี่สองใบบาท เอาดิเอาเร็วๆดิผมให้เวลาสิบวิหนึ่งสองสามสี่ มาสองใบบาทมา เอาหยิบเลยเอาเอาจ่ายตังค์ก่อนจ่ายตังค์ก่อนบาทเดียวบาทเดียวเหรียญบาทอ่าบาทหนึ่งสองใบเอาแค่ได้สองใบเท่านั้นเอามาเลือกเอาสองใบบาท มาสองใบเอาเดี๋ยวต่อแถวต่อแถวก่อนโอเค เฮ้ยมึงไปต่อแถวดิเดี๋ยวกูตบไอ้สัตว์ไปต่อแถวไปต่อแถวไป บาทหนึ่งใช่เร็วๆเร็วผมจะไปขายที่อื่นแล้วครับด้านหลังเร็ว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  เร็วดิ มาสองใบบาทอ่าสองใบบาทไป สองใบเอาไปห้ามเลือกเอามาบาทหนึ่งบาทหนึ่งเร็วเร็วบาทหนึ่งบาทหนึ่งเร็ว เร็วโอเค ไอ้เหี้ยกูได้กำไรอยู่แล้ววันนี้ล้วนๆ สองใบบาทลุงเอาเปล่า สองใบบาทสองใบบาทสามใบสิบเอาเปล่า ไม่เอาเหรอ เอาเปล่าลุง
ได้เอาเป๋าตังค์มา
สองใบบาทสามใบสิบ
ไม่ได้เอาเป๋าตังค์
โอ้ลุงพลาดแล้วล่ะลุงพลาดรางวัลที่หนึ่งแล้วล่ะ สองใบบาทไม่มีที่ไหนขายหรอกครับเอาไหมไม่เอาเหรอ
ไม่เอาไม่ได้เอาเป๋าตังค์มา
ถ้าลุงไม่มีตังค์ผมก็ให้ไม่ได้จริงๆอะนะ
อ่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรขอบคุณมาก
ใช่ไหม แม่กับคว่ำ สองใบบาทเอาเปล่า
ถูกทำไมถูกจังอะ
ก็อยากขายอ่ะ
อยากขายเดี๋ยวเดี๋ยวหาเบอร์ก่อนนะนะ
เอาดิ มามามาเอา
คืนกำไรสู่ประชาชนเหรอครับ
ได้ครับสองใบบาทครับ สองใบบาทมา ไปหมดเวลา ซื้อเปล่าสองใบบาท
เดือนไหน
เนี่ยเดือนเนี้ยสองใบบาทเอาเปล่า
หวยปลอมโดนจับนะ
อันนี้ขายใบกี่บาท ฮะ
อะไร
ขายจริงหวยจริง
หวยปลอมปะเนี่ย
ของจริงเอาเปล่า
ไม่เอา
ไม่เอาไง
มันถูกไปไม่ชอบของถูก
หวยจริงดูก่อนดิอันนี้ใบเท่าไหร่ใบละร้อย
ไม่เห็นแล้วแปดสิบบาทเนี่ย
อ๋ออันนี้แปดสิบใช่ไหม
เออ
อันนี้สองใบบาท
ไม่เอาเนี่ยขายพี่ก็ไปดิ
เอาเปล่าสองใบบาท
เป็นตำรวจอยู่ขายพี่
เอามาเลยขายมาเลยมาสองใบเอาไปสองใบสองใบบาท ใบบาทเฮ้ยพี่เด็ดเกินเปล่า
ไม่ไม่ของคนนู้น
โอเคเอาไปโอเคลุงมาสองใบบาท
สองใบบาท
ไม่บาทเดียวบาทเดียวมาสองรอบหรือเปล่าสองรอบหรือเปล่าไม่ได้ลุง
ให้เขาให้
เฮ้ยลุงผมบันทึกไว้นะลุงสองรอบแล้วไม่ได้แล้วลุง โอ้โหไม่ได้แล้ว สวัสดีครับผมแจ็คแปปโฮนะครับวันนี้มาขายหวยครับพี่สองใบบาทได้แค่คนสองใบแล้วห้ามเอาเกินนะพี่เดี๋ยวต่อแถวนะอย่าอย่ามั่วนะอย่ามั่วนะแค่ได้แค่คนสองใบ สองใบบาทสามใบสิบ
จริงป่ะ
สองใบบาทเอาสองใบนะสองใบได้สองใบอ่าห้ามหยิบแทนกันนะห้ามหยิบแทนกัน
ได้กี่ใบ ได้กี่
ได้สองใบบาท สามใบสิบเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งเด็ดเดี๋ยวผมแจ้งความนะขโมยเอาสามใบสิบ สิบบาทเหรียญสิบอย่าเพิ่งเอานะพี่อย่าเพิ่งเอาแป๊บนึงเดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนผมขายถูกเดี๋ยวพี่ได้แค่สามใบนะพี่จ่ายตังค์ด้วยครับไม่มีทอนครับเอาเหรียญสิบเหรียญสิบอย่างเดียว ไม่เอาครับเอาเงินทอนไปเอาเงินทอนไป
เอาอีกได้ไหม
ไม่ได้ครับเอาได้แค่แค่นี้ครับบันทึกไว้อยู่ครับกล้องบันทึกไว้อยู่อย่าโกงครับ
โอเค
โอเคครับพี่ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้พี่หยิบไปแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่ได้ไม่ได้หยิบไปแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอาหยิบไปแล้วอันนี้เอามาให้คนอื่นบ้าง
อันนี้พี่จ่ายตังค์เรียบร้อย
โอเคจ่ายตังค์แล้วครับขึ้นรถเลยครับ นี่นะใบอ่าใบละห้าสิบตังค์นะครับอันนี้เหลือใบสุดท้ายแล้วไหนดูดิเดี๋ยวเฮ้ยหมดแล้วเหรอวะ เฮ้ยเหี้ยหมดแล้วว่ะเฮ้ยเฮียกูขายลอตเตอรี่หมดภายในไม่กี่นาทีอะครับผมขอบคุณครับเกือบลืมเอาตังค์ เฮ้ย อะไรวะ
พี่ใบเจใบหนึ่ง
เอาเหรอไปดูดิเฮ้ยกูคุยโทรศัพท์เนียนเลยนะไอ้สัตว์ บอกอยู่กับมึงใบหนึ่ง ไอ้เนียนเลย กูว่าแล้วทำไมมันกูขายสองใบทำไมไม่ลงตัวพี่เอาป่ะใบละบาท เอาป่ะ ที่ใบสุดท้ายใบละบาทผมขายพี่เอาป่ะ ไม่ ผมขายเนี่ยใบละบาทเนี่ยผมขายทุกคนเลยเอาป่ะ
ใบละบาทหรือใบละร้อย
ใบละบาทตอนแรกขายสองใบบาทตอนนี้ขึ้นราคาแล้ว
แล้วเขาไม่เอาเอาเอง
ป้าได้ไปเยอะแล้ว เอาใบละบาทเอาใบละบาทใบสุดท้ายแพงหน่อย
จริงๆนะเนี่ย
จริงจะหลอกไหมอะ ได้มาแล้วครับบาทหนึ่งใบสุดท้ายก็คือกูขายลอตเตอรี่ให้คนขายลอตเตอรี่นะครับ เราเห็นอะไรบ้างครับในวิดีโอนี้เราเน้นสนุกเว้ยเราอย่าไปดราม่าเฮียอะไรแล้วก็อย่าไม่ต้องไปคอมเมนต์ด่าหรืออะไรใครอย่างนี้นะเราดูแล้วเราก็เสพเอาไว้แค่นั้นแหละทุกอย่างมันก็จบแล้วขอขอบคุณรถโทมัสด้วยนะครับผมที่สร้างมาเพื่อมาทดแทนพลังงานของโลกนะครับเพื่อลดการใช้น้ำมันนะครับลดคาร์บอนไดออกไซด์นะครับทำให้โลกของเรานั้นน่าอยู่เหมือนทุกๆวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนั้นอยู่ตามกฎระเบียบของสังคมนะครับเจอกัน อี พี หน้าสวัสดีครับไป